สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้าวันนี้จะเป็นหมวกอีกแบบนึงนะคะเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือใส่แล้วมันมันถ่ายไม่หมดแต่ว่าป้าถ่ายรูปเต็มให้ดูแล้วนะคะเนี่ยพอใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้ก็คือพับไว้ พอดีเพื่อนสั่งมาก็เลยเนี่ยถักให้เพื่อนพอถักเสร็จก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้ดูด้วยเพราะว่ามันถักง่ายๆเองนะคะ นี่เวลาถอดก็ถอดออกงี้ เสื้อกันหนาวอ่ะแล้วก็มีหมวกสวมหัวอย่างนั้นแหละเหมือนกันแต่เราถักเฉพาะส่วนที่เป็นหมวกก็จะคล้ายๆถุง เหมือนถุงเลยค่ะเนี่ยถอดออกมาแล้วนะ ก็จะเป็นแบบนี้สี่เหลี่ยมเลยค่ะ นี่นะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านบนก็เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาเลยแล้วก็ ลงมาข้างล่างข้างล่างตรงนี้จะเป็นรัดนิดนึงเพราะว่า รัดด้วยลายนะคะแต่ว่าความกว้างเท่ากัน ด้วยลายที่มันมีความยืดพอยืดออกก็จะเท่ากัน ป้าก็จะใช้ไหมแบบนี้นะคะแบบใจของป้าใบนี้ใช้ประมาณสามใจเหลืออยู่นิดนึงค่ะ ก็ใช้ถักเป็นเส้นคู่นะคะเวลา ถอดไหมก็แกะออกแบบนี้เลยค่ะ แกะแบบนี้นะคะก็จะมีเชือกเนี่ยสีขาวๆมัดไว้เราตัดเฉพาะสีขาวทิ้งไปนี่นะคะ ด้านนี้ก็เขาก็จะมัดกันมันพันกันเขาก็จะมัดไว้อีกอันหนึ่งเราก็แกะออก นี่ แล้วก็ยกคู่นี้ขึ้นมาค่ะเนี่ยแล้วก็จะถักคู่นี้นะคะเดี๋ยวป้าเอาสวมเก้าอี้ไว้แล้วป้าก็จะเริ่มถักคู่นี้เลยค่อยๆดึงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆออกมาค่ะสำหรับวิธีถักก็ถักได้ทั้งสองแบบจะเริ่มต้นจากด้านบนหรือว่าเริ่มต้นจากด้านล่างตรงนี้ก็ได้ได้หมดเลยนะคะตอนแรกป้าเริ่มต้นจากด้านล่างนะคราวนี้ป้าจะเริ่มต้นจากด้านบน ก็เราจะถักเป็นโซ่นะคะความยาว สิบสามนิ้วค่ะก็จะเป็นรอบ รอบหัวยี่สิบเจ็ดนิ้ว ก็ใหญ่มากเลยค่ะเพราะว่าปกติป้าทำหมวก ป้าก็จะทำอยู่ประมาณยี่สิบสองนิ้วนะคะโดยประมาณ ขึ้นต้นโซ่ตามความยาวเนี่ยค่ะขึ้นต้นโซ่ให้ได้ความยาวสิบสามนิ้วครึ่ง ป้าก็จะใช้เข็มเบอร์เจ็ดทับศูนย์ก่อนนะคะเฉพาะตอนขึ้นโซ่ เวลาถักหมวกแบบนี้อย่าถักแข็งนะคะเดี๋ยวมันจะ ไม่ย้อยลง อย่าถักแน่นแน่นแล้วมันจะเป็นแข็งๆนะคะ ถักแค่พอ ดึงไหมแค่พอให้ผ่านหัวเข็มก็พอได้มาแล้วนะคะ สิบสาม นิ้วครึ่ง พอได้ สิบสาม นิ้วครึ่งแล้วนะคะ ก็โซ่ขึ้นไปอีกสาม หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวขอเปลี่ยนหัวเข็มก่อนนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นหัวเข็มเบอร์ ห้าทับศูนย์ นะคะ แล้วก็โซ่ขึ้นไปสาม แล้วลงเป็น F ลงมาโซ่ที่สี่ค่ะ โซ่ที่เราจับไว้ แล้วก็ดึงขึ้นมา ปล่อยออกสองห่วงทำเป็น F ค่ะ ลาย F หรือพอหนึ่งคอนั่นแหละ พันหนึ่งครั้ง ปล่อยออกสองห่วง แล้วก็ปล่อยอีกสองห่วง พันหนึ่งครั้ง แทงลงไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ปล่อยสองห่วง แล้วก็ปล่อยอีกสองห่วง เป็นลายนี้ทั้งใบเลยนะคะ แล้วก็ เนี่ยตรงด้านส่วนตัวหมวกเนี่ยจะเป็นลายนี้ทั้งใบเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังนะคะ ตรงที่ทำลายย่น ไว้สำหรับ จ้ำตรงคอเนี่ยนะคะ ถึงจะเป็นเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง ตอนนี้ก็คือถักด้านบนก็จะเป็นลายนี้ทั้งใบเลยค่ะ พันหัวเข็มเสร็จ แทงลงไป ไปทีละหลักค่ะ ปล่อยออกสองห่วงแล้วก็ปล่อยออกสองห่วงอย่างนี้นะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนสุด จนสุดแถวนี้เลยนะคะ ป้าถักมาสุดแถวแล้วนะคะ ป้าถอดตรงนี้ออกครึ่งนิ้วนะคะ ถอดตรงนี้ออกครึ่งนิ้ว ตรงปลายเนี้ยที่เราถักไว้ สิบสาม นิ้วครึ่ง ป้าเอาแค่ สิบสาม นิ้ว อีกครึ่งนิ้วป้าจะมาใส่ตอนเลี้ยวเนี่ยค่ะ ถอดออกแล้วปลายไหมมันหลุดด้วย พอสุดแถวแล้วใช่ไหมคะ ป้าถอดตรงนี้ออกไป จริงๆมันเป็นโซ่ตรงนี้อีกครึ่งนิ้วใช่ไหม ป้าถอดออกไปแล้ว เอาครึ่งนิ้วเนี่ยมาใส่ตรงเลี้ยว ป้าก็จะถัก ไป ห้า เอฟ ค่ะ ลงไปหลักแรกตอนสุดแถว แล้วก็ถักเพิ่มเข้าไปอีก สี่หลัก เป็นห้าหลักค่ะ นี่ ตรงนี้ครึ่งนิ้วมันก็จะมาแทนอยู่ตรงนี้นะคะ เอาไว้เลี้ยว ดึง เสร็จแล้วก็ พอได้เลี้ยวแล้วก็ถักกลับมา เดี๋ยวป้า เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะ ก็ถักกลับมาตรงนี้ค่ะ ตอนแรกเราถักมาด้านหน้า คราวนี้ก็ถักรอบด้านหลัง ถักเหมือน เหมือนถักก้นกระเป๋านั่นแหละค่ะ ง่ายๆ เนี่ยก็ค่อยๆถักกลับไปอีกทีละหลักทีละหลักแบบนี้ค่ะ เมื่อกี้ถักมาจากตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยถักมาจากตรงนี้ถัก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 มาแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเสร็จก็ถักกลับไปอย่างเงี้ยค่ะ แบบที่เขาให้มาถักเนี่ยมันเป็นใบใหญ่นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะถักให้ลูกใส่ให้หลานใส่ถักใบเล็กๆใช่ไหมคะ ก็ถักโซ่ขึ้นมาครึ่งหนึ่งของรอบหัวนะคะ เอาวัดรอบหัวเสร็จแล้วหารสอง แล้วก็ถักถักครึ่งหนึ่งของ รอบหัวเนี่ย โซ่เนี้ยให้มีความยาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของรอบหัว เพราะว่ารอบหัวจริงๆมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมรอบเนี่ย พอถักครึ่งหนึ่งแล้วเรามาถักรอบเราก็จะได้รอบหัวพอดี แต่ทีนี้เวลาเราใส่เราไม่ได้ใส่แบบสวมลงไปไง มันจะแบ่งครึ่ง มันจะมีเนี่ยมันจะมีผ่าหน้าตรงนี้นะคะ มันผ่าหน้าตรงนี้มันก็จะไม่แน่น ลงหลักสุดท้ายเสร็จ โซ่ขึ้นไปสามพลิกนะคะ พลิกไม่ไม่ถักรอบนะ ตรงนี้จะไม่ติดกัน ตรงเนี้ย ตรงนี้คือส่วนนี้นะคะ ส่วนที่ไม่ติดกันนะ ถักกลับไปกลับมานะคะ พลิก พลิกเสร็จถักกลับมาอย่างนี้นะคะ ถักกลับมาตรงนี้จะไม่ติดกัน เราจะวนแต่ด้านหลังเมื่อกี้นี้นะคะ เราจะวนแต่เนี้ย วนแต่ด้านโค้งตรงนี้นะคะ เสร็จแล้ว ดู ดูหลักนะคะ หลักแรกเนี่ย ตรงเนี้ย หลักแรกก็คือเราขึ้นโซ่สามไปแล้วใช่ไหม เราลงต่อไปเราลงหลักที่สองนะคะ ตรงนี้นะ ลงให้ถูกหลักนะคะ เดี๋ยวถ้าลงไม่ถูกหลัก หลักมันจะเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ถักไปค่ะ แล้วก็ถักแบบนี้ไปจนสุดแถวค่ะ พอสุดแถวแล้วนะคะ ก็ถักวนกลับมา ด้านหนึ่งวน ด้านหนึ่งไม่วนนะคะ ด้านหนึ่งวน อีกด้านหนึ่งถักกลับนี่ ไม่มีด้านข้าง ป้าก็ถักมาจนจะสุดแถวแล้วนะคะ เหลือหลักสุดท้ายนะ ก็ลงไปหลักสุดท้าย พอได้หลักสุดท้ายแล้วนะคะ ก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พลิกค่ะ พลิกกลับหลังหันนะคะ แล้วก็หลักแรกเนี่ย ก็คือโซ่สามแล้วใช่ไหม เราลงหลักต่อไปหลักที่สองนะคะ หลักนี้นะ ลงหัวของหลักเนี้ย ลงหลักที่สอง เสร็จแล้วเราก็ถักกลับไป แค่นี้ค่ะ ถักกลับไปกลับมาอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาว เนี่ยนะคะ ถักวนกลับมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวป้าก็จะถักตรงนี้นะคะ พอเราถักถักถักมาใช่ไหม พอมาถึงตรงก้นเราก็เลี้ยวเลย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว พอมาถึงฝั่งนี้ ก็ถักกลับอย่างนี้นะคะ ถักวนไปวนมาให้ได้เป็นถุงแตกๆแบบนี้นะคะ เนี่ย ได้ความยาว เดี๋ยวป้าวัดความยาวให้นะ เพราะว่าป้าต้องไปนั่งถัก เพราะว่ามันจะเหมือนเดิมนะคะ ถักเหมือนเดิมเลย ถักเป็นแผ่น วนกลับไปกลับมา ถ้าจะเอาแบบใบใหญ่ๆย้อยๆแบบของป้าเนี่ยนะคะ ก็ สิบสี่นิ้วค่ะ ถักไปถักมาถักเพลิน ถักเกินอีกแล้ว <laughs> ว่าจะเอาเล็กกว่า เล็กกว่าสีขาวใช่ไหมคะ ประมาณนี้แหละ ป้าเอาประมาณนี้พอดีแล้วนะคะ ป้าก็รื้อออกแค่แถวเดียว ก็ถัก เหมือนที่อธิบายให้ฟังนะคะ ป้าก็ถักมาเรื่อยๆ มันจะเว มันจะมีข้อควรระวังก็แค่ตอนจบกับตอนเริ่มต้นนะนะคะ ตอนเราถักมาเนี่ย พอเราถักมาจบแถวใช่ไหม เดี๋ยวจบแถวให้ดูนะ เพราะว่า มันต้องจบกับเริ่มต้นตรงปลายทุกครั้งอยู่แล้วเนี่ย พอเราถักมาตอนจบเนี่ย เราจะลืมลงหลักหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโซ่ที่เราใช้ขึ้นต้นแถวเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะเนี่ย ก่อนที่จะวนแถวเมื่อกี้นี้ ใช้โซ่สามขึ้นต้นแถวเนี่ย พอเราถัก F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  มาจนจบหลักสุดท้ายหัวหลักนี้ใช่ไหม หัวหลักสุดท้ายแล้วมันจะเหลือ โซ่สามก็เป็นหนึ่งหลักเนี่ย เราจะลืมลง ถ้าลืมลงมันจะหายไปหลักหนึ่งนะคะ เนี่ยก็ลงเวลาจบมันจะเป็นหลักที่ชิดๆกันหน่อยเนี่ย ดูนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เนี่ยจะเป็นชิดๆกันหน่อย แบบนี้หนึ่งแถว แล้วก็อีกแถวหนึ่งมันจะเป็นแลห่างๆกัน แล้วก็ชิดๆกันห่างๆกันแบบนี้นะคะ ที่มันห่างๆกันเพราะว่าเดี๋ยวพอ พอเราจบหลักนี้ใช่ไหม เราเราก็ขึ้นโซ่สามพลิกใช่ไหม แถวต่อไปขึ้นโซ่สาม โซ่สามมันก็จะเป็น F หนึ่งหลักที่แทนหลักแรกเนี่ยที่จบไปแล้วเนี่ย แล้วเราก็ ลงหลักถัดไปอย่างนี้ นี่มันก็เลยเป็นหลักที่ห่างๆกันอยู่นะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้แต่ จำนวนหลักแต่ละหลักอะมันจะเท่ากัน ถ้าเราลงไม่ครบเนี่ย มันจะ เราถักออกมาแล้วมันจะไม่ได้เป็นผืนเท่าๆกันนะคะ มันจะเนี่ย มันจะไม่ได้ตรงปลายตรงๆขึ้นไป มันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมานะคะ ถ้าเราลงไม่ครบก็ ดูข้อควรระวังก็มีแค่ตรงนี้นะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ก็แค่ถัก ขึ้นไป มันก็จะ จำนวนหลายแถวหน่อย ป้าก็ใช้ไหมไปแล้วสอง สองใจนะคะ หมดไปแล้วสองใจ คราวนี้ ก็จะทำตรงที่จ้ำคอแล้วนะคะ ป้าถนัดขวาไง ถนัดขวาก็เลยย้ายห่วงไปไว้ด้านซ้ายก่อนนะคะ เนี่ยย้ายห่วงไปไว้ซ้ายมันจะได้ดึงห่วงมาทางนี้ จะได้ดึงห่วงมาทางด้านขวา ก็แทงหลักที่ทางด้านขวาเนี่ยนะคะ แทงที่โซ่สามอันสุดท้ายนั่นแหละ หลักสุดท้าย แล้วก็ดึงห่วงขึ้นมา ดึงห่วงจากด้านขวาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เหมือนล็อกให้ติดกันไว้แล้วก็ขึ้น เอ่อ ล็อกไว้หลักหนึ่งก่อน แล้วก็เกี่ยวหน้าไปเลย เกี่ยวหน้าหลัก หลักแรกไปเลยนะคะ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังเลือกเอาเลย เลือกลายเอาเลยนะคะ เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังจะเกี่ยวเกี่ยวหน้าก่อนหรือเกี่ยวหลังก่อนก็ได้ สลับกันไปนะคะ เกี่ยวหน้าหนึ่ง เกี่ยวหลังหนึ่งเนี่ย เกี่ยวหน้าหนึ่ง แล้วก็เกี่ยวหลังหนึ่ง ไปทีละหลักทีละหลักเลยนะคะ ตรงที่จ้ำคอนี้ก็ดึงขึ้นมานิดนึงนะคะ พอเกี่ยวหน้าหรือเกี่ยวหลังเนี่ย พอเกี่ยวไปแล้วเนี่ยดึงดึงให้ไหมมันผ่าน หลักที่เราไปเกี่ยวเนี่ย เกี่ยวหลังโดยเฉพาะเกี่ยวหลังเนี่ยดึงขึ้นมาเยอะๆหน่อยนะคะ ให้ไหมมันเดินทางผ่านตรงที่เกี่ยวขึ้นมาด้วย ก็เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกหลักเลยค่ะ ก็จะทำไปอีกหลายแถวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวป้านับให้นะ เกี่ยวหลัง เกี่ยวหน้า อันนี้ทำได้แล้วนะคะ เนี่ย เกี่ยวแบบนี้ ง่ายๆค่ะ เกี่ยวข้างหลังก็เกี่ยวด้านหลังเนี่ยให้มันทะลุด้านหลัง เกี่ยวหน้าก็เกี่ยวด้านหน้าเนี่ยให้มันทะลุด้านหน้าอย่างนี้นะคะ ช้าแล้วนะ อ่า ดูชัดๆนะคะ เกี่ยวหลังก็เกี่ยวด้านหลัง หลักนี้ใช่ไหมที่เราจะเกี่ยว เกี่ยวด้านหลังให้มันทะลุด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงไหม อย่าลืมดึงไหมให้มันผ่านขึ้นมานะ เวลาเราดึงดึงเสร็จเนี่ย เราก็ให้มันเท่าๆกับ เท่าๆกับหลักแรกที่เราดึงขึ้นมานะคะ ให้มันเป็นแถวเท่าๆกัน เนี่ย ไม่ต้องกลัวมันยาน เพราะว่าเดี๋ยวแถวต่อไปเราก็ต้องมาเกี่ยวตรงนี้นะคะ เกี่ยวหน้าเราก็ต้องมาเกี่ยวตรงนี้เนี่ย เกี่ยวหน้า เกี่ยวหลังเราก็ต้องมาเกี่ยวตรงนี้อย่างนี้นะคะ มันจะเป็นไหมที่ซ้อนกันอยู่ ซ้อนกันไปซ้อนกันมาทุกแถวนะคะ เอานะคะ ทำทั้งหมด สิบสี่ แถว ก็จะถักแบบเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังแบบนี้นะคะ ไปอีก สิบสี่ แถวค่ะ เนี่ยเวลาแถวต่อไปใช่ไหมคะ แถวต่อไปมันก็จะมาซ้อนอยู่ตรงเนี้ย มันจะมาซ้อนข้างหลังมันก็ซ้อนเหมือนกัน มันก็จะเป็นความหนาที่เพิ่มขึ้นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง